ว่าใคร อ๋ออ๋อสับเพลงชื่อสัตว์ประหลาดอ๋ออ๋อ
สัปดาห์เลยเหรอ
นึกว่าเขาด่าผม
ไม่หรอกเขาด่าผม กาลครั้งหนึ่งนะมันจะเป็นเพลงช้าๆเป็นเพลงอะคูสติก มีกีตาร์ตัวเดียว แต่นายจะเป็นพวกเสียงลมเสียงเล่าอ้างได้นะ
อ๋ออ๋อเสียงบรรยากาศนะครับ
ใช่ครับ ขอบิดแมนครับบรรยากาศ
กาลครั้งหนึ่ง ก็พบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง
มันจะซึ้งไหมวะเนี่ย
ทุกช่วงเวลา
ขอเสียงซึ้ง
เราเคยมีกันใกล้
ๆเสียงน้ำต้องซึ้งแน่ๆ
ๆกาลครั้งหนึ่ง สุดไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เมื่อ
กูสงสารมันว่ะ เอาเป็นบีท
อ๋อได้ครับ สั่งอะไรเราทำได้หมด
ป่า
ดับสเต็ปช้าๆนะ
สิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจปามี่
ผิด
เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน กาลครั้งหนึ่ง
ตาเยิ้มเลยนะเราเนี่ย
ดีใจนะที่เราพบกัน
อันนี้แท็บ7ครับขอบคุณมากครับ โอเค